ย้อนเหยื่อ Forex สาม ดี ปาล์มนายแบบดังก่อนเสียชีวิตไม่มีเงินรักษามะเร็ง หลังประเด็น Forex สาม ดี ที่สังคมต่างก็จับตามองเพราะเป็นคดีที่ดารานักแสดงและคนดังมีรายชื่อเอี่ยวเป็นจำนวนมากเชื่อว่าหลายคนยังจำข่าวสุดเศร้าของปาล์มเปรมทัศน์กันได้ไหมอดีตนายแบบดังที่เสียชีวิตจากมะเร็งพบมีชื่ออยู่ใน downline Forex สาม ดี แต่สุดท้ายก่อนตายต้องขอรับบริจาคเงินรักษาโรคเป็นช่วงที่เริ่มโดนเบี้ยวจ่ายเงินแล้วตอนนี้ทาง Facebook มีการรวบรวมผู้โดนโกงจาก Forex สาม ดี และมีการเปิดเผยชื่อของผู้ที่ร่วมลงทุนพร้อมพาดพิงไปยังพระเอกดังช่องสามรายหนึ่งอยู่ในระดับเป็นถึงพ่อทีม โดยในรายชื่อดังกล่าวมีชื่อโตศักดิ์สิทธิ์ร่วมลงทุนด้วยมูลค่า เจ็ดแสน บาท ซึ่งเจ้าตัวก็ยอมรับว่าไม่ได้ชวนคนอื่นมาร่วมเครือข่ายต่ายต่อในตอนแรกก็ได้รับผลตอบแทนมาปกติหลังๆไม่ได้เงินคืนและไม่ได้คืนทุนอด้วยซ้ำส่วนสาเหตุที่ไม่แจ้งความเพราะอายที่ตัวเองโดนหลอกโดยล่าสุด สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ชาวเน็ตได้มีการรวบรวมผู้โดนโกงจาก Forex สาม ดี พบว่าหนึ่งในรายชื่อที่น่าสนใจคือปาล์มเปรมทัศน์สิ้นกั้งซึ่งเคยเป็นนายแบบที่ป่วยเป็นมะเร็งเสียชีวิตในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ได้ร่วมลงทุนไปกว่า เจ็ดหมื่น บาท จากการตรวจสอบพบว่าปาล์มเปรมทัศน์ถูกชักชวนลงทุนกับ Forex สาม ดี ด้วยเงิน เจ็ดหมื่น บาท โดยไม่ได้ไปหา downline เพิ่มเติมเท่ากับว่าคดีนี้เขาคือผู้เสียหาย และเมื่อไปตรวจสอบเรื่องราวชีวิตของปาล์มเปรมทัศน์ก็ยิ่งน่าเศร้า เพราะในช่วงเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง หรือ สาม ปีที่แล้วปาล์มเปรมทัศน์ต้องโพสต์ขอเปิดรับบริจาคค่ารักษาพยาบาลโรคมะเร็งเม็ดเลือดขาวที่ต่อสู้มานานถึง สาม ปี ซึ่งโพสต์สุดท้ายของเจ้าตัวก่อนตายได้มีการโพสต์ขอบคุณคนที่บริจาคเงินช่วยเหลือและจะใช้เงินบริจาคมาให้เกิดประโยชน์มากที่สุดถ้าหากเงินเหลือจะมอบให้สูนอมะเร็งและผู้ป่วยยากไร้ ซึ่งเมื่อส่องไทม์ไลน์คดี Forex สาม ดี ในช่วงที่ปาล์มเปรมทัศน์ป่วยจนต้องขอรับบริจาคเป็นช่วงที่ Forex สาม ดี เริ่มจ่ายเงินช้าก่อนที่ ซี อี โอ จะเลิกจ่ายเงินแล้วหอบเงินหนีไปพอดีชาวเน็ตหลายคนวิเคราะห์ว่านี่อาจเป็นสาเหตุที่ทำให้ปาล์มเปรมทัศน์ไม่มีเงินรักษามะเร็งเนื่องจากถูกโกงจาก Forex สาม ดี ส่วนบางคนที่ไม่เข้าใจคิดว่าปาล์มเปรมทัศน์ไปโกงคนอื่นก็เข้ามาต่อว่าอย่างรุนแรงแต่เจอชาวเน็ตอีกฝั่งฟาดกลับยืนยันชัดว่าปาล์มคือผู้เสียหายจริงๆสังเกตได้จากภาพข้อมูลด้านบน list downline ศูนย์ก็คือไม่ได้ไปชวนใครมาลงทุนเพิ่มเติม ขอบคุณข้อมูลจากคมชัดลึก ครูสาวปักตะไคร้ไล่ฝนนักเรียนต่างพากันมุงดูตอนจบทำเอาลุ้นหนัก เรียกได้ว่าเป็นเรื่องราวที่ชาวโซเชียลต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากหลังล่าสุดผู้ใช้ TikTok เอ โอ เอ็ม แซด ไอ ไอ เอส ยู พี เอ ที ที เอ ได้โพสต์เกี่ยวกับครูสาวปักตะไคร้ไม่ให้ฝนตกโดยระบุว่าเมื่อให้สาวพรมปักตะไคร้แดดก็ร้อนแรงเลยสิ่งครับปักตะไคร้ฝีด ซึ่งจากในโพสต์ดังกล่าวก็ได้มีหลายท่านเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมายมีแดดไม่แปลกกับแต่ถ้ามีฝนละหาเลย นักเรียน อยากให้ตกหนักๆเลย จะเห็นได้ว่าเมื่อนักเรียนให้ครูสาวปักตะไคร้สรุปฝนไม่ตกแดดแรงกว่าเดิมด้วยซ้ำฮ่าฮางานนี้รอดจ้าไม่มีฝนแม้แต่เม็ดเดียวถือว่าลุ้นจนตัวโก่งกันเลยทีเดียว ชมคลิป ขอบคุณ เอ โอ เอ็ม แซด ไอ ไอ เอส ยู พี เอ ที ที เอ ผู้บัญชาการทหารบกตรวจเยี่ยมให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานและรับฟังสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่ตำบลบ้านใหม่ วันที่ สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผู้สื่อข่าวรายงานว่า พลอ ณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้ผู้บัญชาการทหารบกได้เดินทางลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมการปฏิบัติงานและรับฟังสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่ตำบลบ้านใหม่อำเภอเมืองปทุมธานีจังหวัดปทุมธานี โดยทั้งยังได้ประสานขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องติดตามสถานการณ์น้ำอย่างต่อเนื่องพร้อมทั้งให้กำลังใจในการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ที่ร่วมกันช่วยเหลือประชาชนโดยมีนายสมบูรณ์ปานย้อยนายกเทศมนตรีตำบลใหม่พร้อมด้วยคณะผู้บริหารสมาชิกสภาเทศบาลหัวหน้าส่วนราชการกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านตำบลบ้านใหม่ร่วมให้การต้อนรับในครั้งนี้ โดยพื้นที่ตำบลบ้านใหม่โดยเฉพาะหมู่ที่สี่และหมู่ที่ห้านั้นน้ำได้เอ่อท่วมเข้าบ้านเรือนของประชาชนทางนายสมบูรณ์ปานย้อยนายกเทศมนตรีตำบลบ้านใหม่ได้เร่งนำเจ้าหน้าที่ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยดำเนินการติดตั้งเครื่องสูบน้ำเพื่อสูบน้ำออกจากชุมชน พร้อมทั้งยังได้นำกระสอบทรายไปวางกั้นน้ำท่วมตามจุดเสี่ยงที่น้ำเอ่อท่วมและได้ทำสะพานเอาไว้ให้ประชาชนที่ได้รับผลกระทบได้ใช้เดินทางเข้าออกในชุมชน ข่าวโดยกำพลวงสุทธาผู้สื่อข่าวสยามนิวจังหวัด ปทุมธานี เจ้าของบ้านกุมขมับกำแพงบ้านพังถล่มลงมา เจ้าของบ้านสร้างกำแพงแล้ววันดีคืนดีเกิดภัยธรรมชาติทำให้กำแพงที่ทำนั้นพังถล่มลงมาจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นอาจจะเกิดจากหลายสาเหตุด้วยกันไม่ใช่เพียงแค่ภัยธรรมชาติเท่านั้น ล่าสุดผู้ใช้ TikTok วรวสองพันห้าร้อยสามสิบห้า ได้โพสต์เกี่ยวกำแพงบ้านพังถล่มลงมาโดยระบุว่าหมดกันภัยธรรมชาติคนเลย โดยจากเรื่องราวข้างต้นนี้เราจะเห็นว่ากำแพงบ้านถล่มลงมานั้นเจ้าของโพสต์บอกว่าเกิดจากภัยธรรมชาติแต่ชาวเน็ตมองว่าเกิดจากที่ช่างก่อกำแพงแล้วเทคานอยจึงเป็นสาเหตุทำให้กำแพงบ้านนั้นถล่มลงมาบวกกับภัยธรรมชาติด้วย ทำให้กำแพงบ้านไม่แข็งแรงคงทน ดังนั้นการที่เราทำกำแพงจะต้องเลือกช่างดีๆเพื่อให้งานออกมาดีและไม่เกิดความเสียหาย ซึ่งจากในโพสต์ดังกล่าวก็ได้มีหลายท่านเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมายเทคานลอยค่ะพี่อย่างน้อยต้องลงใต้ ยี่สิบถึงสามสิบ ชอ จ้าใส่เหล็กหรือแพรด้วยจ้าแข็งแรงสู้เด้อจ้าเป็นประสบการณ์ จะเห็นได้ว่าจากกรณีที่กำแพงบ้านพังถล่มลงมานั้นอาจจะเกิดจากสาเหตุที่ช่างเทคานอย ดังนั้นการที่เราจะทำกำแพงบ้านเราจะต้องเลือกช่างให้ดีและมีฝีมือเพื่อไม่ให้เกิดความเสียหายตามมาภายหลัง ชมคลิป ขอบคุณบรวสองพันห้าร้อยสามสิบห้า หรือกระเป๋าหาด่วนหนุ่มประกาศรับซื้อธนบัตรหายากใบละ ยี่สิบ บาท ให้ ห้าพัน ทันที เป็นอีกเรื่องราวที่กำลังพูดถึงในโลกออนไลน์เมื่อผู้ใช้ Facebook ชื่อโรมิโอคอลิโอนโพสต์ประกาศรับซื้อธนบัตรหายากราคา ยี่สิบ บาท โดยเป็นธนบัตรแบบเก่าพร้อมระบุหากใครมีธนบัตร ยี่สิบ บาทรุ่นเก่าที่มีลักษณะไม่เหมือนธนบัตรใบอื่นแบบนี้สามารถนำมาแลกกับเงิน ห้าพัน บาทได้ สำหรับธนบัตร ยี่สิบ บาทแบบเก่าที่ประกาศรับแลกนี้มีลักษณะแตกต่างจากธนบัตรใบอื่นอย่างเห็นได้ชัดเพราะธนบัตรที่รับแลกนั้นจะพิมพ์พระพักตร์พระบาทสมเด็จพระบรมชนมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทั้งสอง ด้าน โดยผู้รับซื้อบอกด้วยว่ารับแลกซื้อธนบัตรที่มีลักษณะแบบนี้ทั้งหมดโดยธนบัตรเป็นเลขกำกับอะไรก็ได้สามารถนำมาแลกเป็นเงิน ห้าพัน บาทได้เลย คลิป ขอบคุณโรมิโอ คอลิโอน รู้แล้วมีอึ้งประวัติกระทิงขุนณรงค์พระเอกดาวรุ่งมาแรงถูกโยงพ่อทีม Forex สาม ดี หลังจากที่เพจรวบรวมผู้โดนโกงจาก Forex สาม ดี ได้ออกมาเปิดเผยข้อมูลรายชื่อว่ามีพระเอกดังช่องสามเป็นหนึ่งในพ่อทีมแม่ทีมจากคดี Forex สาม ดี โดยที่ก่อนหน้านี้ได้มีการออกมาเผยอักษรย่อสองตัวได้แก่กท และ บริษัท มีลูกข่าย สิบสี่ คนและยังมีดาราช่องสามอีกหนึ่งคนที่มีลูกข่าย สิบเจ็ด คนโดยทางเพจได้ติดต่อไปยังหนุ่มกรรชัยพิธีกรรายการโหนกระแส พร้อมทั้งขีดเส้นให้เชิญพระเอกคนดังกล่าวมาออกรายการในวันที่ สิบห้า กย หากไม่ยอมมาออกรายการจะเปิดชื่อก่อนเพื่อเป็นข้อมูลให้ประชาชนและทีมนักข่าวไปซักถามดีไซน์ในวันที่ สิบห้า กย ที่จะถึงนี้ ซึ่งก็มีทางด้านของหนุ่มกรรชัยได้ติดต่อให้เจ้ามาร่วมมาออกรายการแล้วแต่ก็โดนปฏิเสธซึ่งรายชื่อที่ปล่อยออกมานั้นไปตรงกับชื่อของพระเอกดังอย่างกระทิงขุนณรงค์นักแสดงที่กำลังเป็นดาวรุ่งพุ่งแรง โดยที่ก่อนหน้านี้ได้มีการออกมาเผยอักษรย่อสองตัวได้แก่กท และ บริษัท มีลูกข่าย สิบสี่ คนและยังมีดาราช่องสามอีกหนึ่งคนที่มีลูกข่าย สิบเจ็ด คนโดยทางเพจได้ติดต่อไปยังหนุ่มกรรชัยพิธีกรรายการโหนกระแสพร้อมทั้งขีดเส้นให้เชิญพระเอกคนดังกล่าวมาออกรายการในวันที่ สิบห้า กย หากไม่ยอมมาออกรายการจะเปิดชื่อก่อนเพื่อเป็นข้อมูลให้ประชาชนและทีมนักข่าวไปซักถามดีไซน์ในวันที่ สิบห้า กย ที่จะถึงนี้ ซึ่งก็มีทางด้านของหนุ่มกรรชัยได้ติดต่อให้เจ้ามาร่วมมาออกรายการแล้วแต่ก็โดนปฏิเสธซึ่งรายชื่อที่ปล่อยออกมานั้นไปตรงกับชื่อของพระเอกดังอย่างกระทิงขุนณรงค์นักแสดงที่กำลังเป็นดาวรุ่งพุ่งแรง ซึ่งหากใครที่ติดตามละครของช่องสามคงจะได้เห็นหน้าของพระเอกหนุ่มหน้าตี๋สุดหล่ออย่างกระทิงขุนณรงค์อยู่บ่อยครั้งเพราะตอนนี้เจ้าตัวมีผลงานละครออนแอร์พร้อมกันถึงสองเรื่องทั้งละครก่อนข่าว แต่กว่าจะถึงจุดที่ขึ้นแท่นเป็นพระเอกดังอย่างตอนนี้กระทิงขุนณรงค์ก็ผ่านจุดที่รับบทนักแสดงสมทบมาก่อน จากนั้นก็มีผลงานมาให้ได้ติดตามกันเป็นระยะจากบทสมทบก่อนจะขึ้นแท่นเป็นพระเอก โดยกระทิงขุนณรงค์เกิดเมื่อวันที่ สี่ มีนาคมปี พศ สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ที่จังหวัดเชียงรายเป็นลูกคนสุดท้องในบรรดาพี่น้องสี่คนโดยที่มาของชื่อเล่นกระทิงนั้นเจ้าตัวเล่าว่ามาจากการที่แม่กลัวว่าลูกจะเป็นกระเทยเพราะเคยไปบนขอลูกสาวไว้จึงตั้งชื่อแก้เคล็ดว่า กระทิง โดยกระทิงจบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจากโรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรีด้วยทุนนักกีฬาและระดับปริญญาตรีจากคณะบริหารธุรกิจมหาวิทยาลัยกรุงเทพ กระทิงเข้าสู่วงการบันเทิงจากการชักชวนของออฟพงษ์พัฒน์และธัญญาวชิรบันจากการที่ทั้งคู่รู้จักอาจารย์ที่โรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรีและให้กระทิงลองมาแคสติ้งเป็นนักแสดงจนได้แสดงละครเรื่องแรกคือซีรีส์เรื่องเลือดมังกรในบทสมทบก่อนจะก้าวเข้ามาเป็นพระเอกอย่างที่เราเห็น และมีผลงานในวงการบันเทิงให้ได้ติดตามมาจนปัจจุบันทั้งงานละครโทรทัศน์ซีรีส์มากถึง สิบสาม เรื่องและมีผลงานที่กำลังถ่ายทำอีกหนึ่งยังไม่รับโฆษณาและงานถ่ายแบบต่างๆเรียกได้ว่าเป็นดาวรุ่งที่กำลังมาแรงครองจอทั้งก่อนหลังข่าว ส่วนเรื่องหัวใจนั้นกระทิงขุนณรงค์คบหาดูใจกับดาราสาวกระปุกพัชราทับทองซึ่งอยู่สังกัด จี เอ็ม เอ็ม ที วี มาได้ราวเจ็ดปีแล้วซึ่งตอนนี้ดาราสาวกระปุกพัชราก็ถูกจับตามองว่ามีส่วนเกี่ยวข้องในคดีดังด้วยหรือไม่ส่วนเรื่องถูกโยงเป็นพ่อทีม Forex สาม ดี ที่มีลูกไก่ถึง สิบสี่ คนเจ้าตัวยังไม่ได้ชี้แจงต่อเรื่องนี้